ปัญหาของปาตานีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันปัญหามันเกิดจากอะไร คือถ้าถามปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่ามองเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงมิติเดียว ปัญหาเศรษฐกิจสังคม การศึกษาเยอะมาก ที่บอกว่าพูดถึงอดีตเพราะว่าอดีตคนมาลายูปัตตานีเกิดจากอะไรครับตั้งแต่2475เกิดจากการปกครอง เกิดจากการที่ผู้ปกครองปกครองคนมาลายูปัตตานีและมีความรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม หลายๆเรื่อง ทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมการศึกษาไม่เข้าใจความเป็นอัตลักษณ์คนมาลายูนั่นคือปัญหาตั้งแต่อดีตที่ผ่านมางั้นถ้ามองปัญหาคนมาลายูปัตตานีและก็ความคาดหวังในอนาคตก็ต้องดูว่าปัญหามันมีอะไร สรุปใหญ่ๆก็คือปัญหามันเกิดจากการปกครองคนปกครองไม่เข้าใจผู้ถูกปกครอง นั่นคือปัญหาใหญ่ พอผมเข้าไปในเวทีการเมือง ผมเพิ่งเป็นสสสมัยแรก แต่อยู่ภาคประชาสังคมทำงานอย่างที่พวกเราทราบกันดีว่า10 กว่าปีที่เราอยู่คลุกคลีกับปัญหาในเรื่องของความเป็นไม่เป็นธรรมตอนแรกเรามองมิติเดียว ทีนี้พอเข้าไปอยู่ในระบบรัฐสภาเนี่ย มันเห็นภาพกว้าง ของปัญหา ย้อนไปอดีตหลายๆอย่างข้อเรียกร้องของพี่น้องมาลายูปัตตานีเรียกร้อง มันเกิดขึ้นจากการปกครองด้วยอะไรครับ ปกครองด้วยกฎหมาย ตั้งแต่2475มาเนี่ย รัฐบาลส่วนกลางออกกฎหมายมาปกครองคนมาลายู ถูกไหมครับ ทีนี้กฎหมายที่ออกมาโดยใครครับระบบรัฐสภาในอดีตจนถึงปัจจุบัน เราปฏิวัติรัฐประหารมา13ครั้งตั้งแต่2475มาจนถึงครั้งสุดท้าย2559งั้นกฎหมายทุกฉบับในอดีตที่ผ่านมาปกครองย้อนแย้งกับวิถีชีวิตคนมาลายูนั่นคือปัญหาใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ อดีตคนมาลายูจะไปถ่ายบัตรประชาชนใส่หมวกกะปิยะไม่ได้ คลุมฮิญาบไม่ได้ นะครับ มาจากอะไรมาจากระเบียบกระทรวงสาธารณสุขกฎหมายของผู้ปกครองไม่เข้าใจความเป็นวิถีชีวิตคนมาลายูมันได้ให้เกิดความย้อนแย้งในความรู้สึกหลายๆอย่างนี้ผมยกตัวอย่าง และมันแก้ด้วยวิธีไหนครับก็ต้องแก้ด้วยการเมืองแก้ด้วยระบบรัฐสภา ต้องให้การเมืองมาลายูเข้าไปแก้ กฎหมาย หลายๆอย่างหลายๆเรื่องกฎหมายที่ออกมาโดยผู้ปกครองเนี่ยมันมาสะทก กับความเป็นมาลายูเราเนี่ย ก็อาศัยการเมืองของเราไปแก้ แต่การเมืองของเราต้องอาศัยการเมืองที่มีความเข้มแข็งต้องเป็นหนึ่งเดียว นะครับ